ชาวเน็ตสงสัยดาราสาวดังคนนี้เป็นญาติชมพู่หรอ ไปหาบ่อยมาก เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างต้าเหนิงกัญญวีสองเมืองกับน้องเกลลูกสาวคนเล็กของแม่ชมอยู่บ่อยครั้งต่างชมความน่ารักอบอุ่นจนยกให้สาวต้าเหนิงเป็นเพื่อนสนิทเจ๊เกลกันเลยทีเดียว ล่าสุดแม่ชมโพสต์คลิปลง TikTok เผยวิถีชีวิตวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไปหาคุณยายแต่ก็มีชาวเน็ตเริ่มสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างต้าเหนิงและแม่ชมเพราะเห็นไปมาหาสู่กันบ่อยมากๆจนถามว่าขออนุญาตถามน้องต้าเหนิงเป็นญาติกับคุณชมหรือคะ ในขณะที่แฟนคลับจำนวนมากมาคอมเมนต์บอกตรงกันว่าไม่ใช่ต้าเหนิงเป็นเพื่อนสนิทกับตันส่วนกัปตันเป็นแฟนน้าพลอยน้าพลอยคือเพื่อนสนิทแม่ชมเลยมาเจอกันบ่อยๆบ้างก็บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทเจเกล